สวัสดีครับเรียกหนูว่าไอ้จ้าบตรงนี้นไม่แต่คนเท่ๆไม่แต่คนเฟี้ยวๆฟไม่แต่คนจับจ้าบแล้วพี่จะยังไงดีครับถ้าหนูอยากจะเลย เพราะที่หนูไม่น่มแน่เม,มืม่มบางวันมันก็อาจจะซึมแต่อยากให้รู้ว่าหนูของแท้